บอบดมันหนองนี่มันถมสายาไง
จงยาหนองปิงได้นี่ได้
เออเอ็ดรูดมือมาดีดใส่หน้าผากเฮาซะ
ย่านให้มัน
เอ้าปลาข่อยหลุด
อืมไปเด้อ
ปิง
ดึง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 
ตัดหัวขาดเด้อ
สุดยอดจับเลย
ปลาไม่เท่าแพง
มันมาถ่ายตังเสี่ยวอีชุกบอก
โอ้โห
โอ้โหได้ปลาบูใหญ่
เอาของใหญ่ เอาของใหญ่
ตัวใหญ่แล้ว
เออ
ปลาบูครับปลาบูครับ
ปลาบูตัวพวกใหญ่เลย
เนี่ยดิ โอ้ ได้ของใหญ่เลย
นี่นะลูก
ขึ้นละบัดนี้ เตรียมกินข้าวพร้อม มาชมก่อน มาชมก่อน
เดี๋ยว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 
เปิดป้า
เราได้อยู่
เราได้อีกต้นนี่ อืมกระมงบักใหญ่พุ่นน่ะปาดสองโลอยู่บ่เลยนี่
ว่าอะไรปลาสองโล
เนาะ โอ้ ของภาษีก็ได้อยู่
นั่นน่ะ มี
โอ้ พี่
เราก็พอได้กิน
ผู้หมานนะพี่
พอได้กิน
ปลาครอบครองทองไหล
เอาเลย
นี่
ครอบครองทองไหล
เออ
เอาเอาเท่าตีตะปุดุกะ
เก็บมาเลยเอามา
ตีมันตายก่อน
น้องหล่าก็สมน้องหล่าคือก้าวเฮากะ ค่อยเป็นค่อยไป
สวัสดีครับตามหาอยู่หากินอีกแล้ว
ย้อนเสียง สวัสดียามเช้า
หลายเด้
มาพี่น้อง ได้เวลา ยกยอยกกระดุ้งอีกแล้ว
โอ้ยอยากไปเหี่ยวก็อยากไปเหี่ยวไปเหี่ยวก่อนดอกเว้ย
โอ้ยแจ้งเมียผู้ใหญ่ดีนะอีล่ะ
เออ
ทำเงี้ยโว้ยกูจะไปเงียบก่อนครับ
จะไปเหี่ยวกับแก้แก้ของพิษอีกแก้เสื้อของหัว
เออฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลกิ่งไม้ออก
ใช่ครับหลายเนาะ
ใหญ่
ถึกดีแท้ไม่ออกจากป่าหันได้เขาเจ้าไล่ป่า
บอบดมันหนองนี่มันถมสายาไง
อืม
จงยาหนองปิงได้นี่ได้
เออเอ็ดรูดมือมาดีดใส่หน้าผากเฮาซะ
ย่านให้มัน
เอ้าปลาข่อยหลุด
อืมไปเด้อ
ปิง
ดึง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 
ตัดหัวขาดเด้อ
สุดยอดจับเลย
มัน
จัดการ
ปิงมาเต้นเต้นเต้น
โอ้ยเต้นเต้นอีหลี
เต้น เต้นเต้น
เต้นรถเขาเว้ย
เออออกครับตัวเดียวก็ได้
เต้นเต้นพอเต้นอีหลี
จักโตจักโต
ปลากูไม่เต้นครับเพราะว่าไม่เถ่า
โอ้
ปลาไม่เท่าแพงอีกแล้ว
แพงครับ
ป้าหยัง
เสื่อม
ปลาเสื่อม
เสื่อม
ปลาไม่เถ่าแพง
มันมาถ่ายตังเสี่ยวอีชุกบอก
โอ้โห
โอ้โหได้ปลาบูใหญ่
เอาของใหญ่ เอาของใหญ่
ตัวใหญ่แล้ว
เออ
ปลาบูครับปลาบูครับ
ปลาบูตัวพวกใหญ่เลย
เนี่ยดิ โอ้ ได้ของใหญ่เลยเนาะ
นี่นะลุงเคนมานี่คนสิเขย่า
อืม
ของใหม่โอ้ยเต้นแล้วของข่อย
ต้นไม้ นี่เด้อลุงเคนจะมานี่เด้อ
นี่นี่มาวางข้างเรานี่
เต้นแล้วของข่อยเต้นแล้ว
ของน้อย
ไปไงเนาะ
เอาทีหลัง
วางเลย เดี๋ยวจะ
นี่ก็ได้
สั่นแล้ว
เดี๋ยวฉันจะเอาทีหลังก็ได้
อืม สั่นน้ำบนนะเออ
เออย่างเออนั่นแหละถือกระดุ้งไปแบบนั่นแหละถือคันมันไปนำ
ไล่ปลาไล่ปลา
ออกแล้วค่ะเอ้ยมันออกแล้วย่อย่อย่อ
เอา
ย่อย่อย่อบันนี้ย่อ
ออกมาฮอดกูอยู่บ่เนาะเท่าเนาะบ่ฮอดเลย
ยกย่อยกย่อ
บ่ฮอดกูพอดีของมันสั่น
จะโอ้จะโอ้ยโดดตัวเดียวเท่า
สั่นเอาผู้เดียวก็เป็นเนาะเฮ้ย
คูละตู้
ใจเฮ้ยของเขาคือนิ่งจังเลยบ่
เตรียมสะดุ้งเลยพวก
ปลาหัวแข็งมันมาเป็นหมูเขา
เอาของเป็น
สู้เขายายสู้เขาอ่าติดต่อบอก
หัวแข็ง
ปลาหัวแข็งมันมาเป็นหมู
มาอีกแล้วบาบูนี่
โอ้เขาจะหมานบู่ได้ค่ะเอ้ย
หมาเดิดพี่บุ
บูนี่
จะหมานพี่บู่ได้ค่ะเจ้าได้
อืม
มันนอนสะดุ้งเงียบอยู่แท้
ควาย
เอาแม่ปลาทำ
ทั้งใน
มันดิ้นมันด่าวเลย
โอ้
บ่เห็นฮอดปลา
มันส่องหน้าเขาบ่เหยียบออกมาเถอะมาขับเขาอยู่น้ำยาเราเถอะว่าขับเขา
เหยียบออกอยู่กูก็เหยียบเหยียบนำไล่นำอยู่เถอะเอ้ยกูก็
เจ้าก็เบิ่งเลยแม่เพื่อจะหั่นขึ้นพักได้เพียคอเขาได้นี่เมื่อกี้นี่เอาลงไปอุ้ยเอ้ย
ดี
อืม
บริแพงธรรมดาเพียงตกคอ
หนึ่งสองสาม
อ้าพนาบ่าวเคนบาน
อืม เต็มอันเนี้ย
มันตะกันอันปลาคัดไส้พุ่นน่ะของแม่เบียร์กัน
เอ้ย
โอ้
เอ็ดแต่ใด
มีแต่สีนี่บ่บ่เห็นน้ำเพิ่น
ขาวกระจะเลย
โอ้มันนี่มันนี่
กระดุ้งกระยอคือโอ้โห
เบิ่งโบคนดูอุ้ยเบิ่งดูคุณอ่ะ
ยอคือนักคือหนาหลายเดี๋ยวออกซ้ำเดียว
เอาวันน่ะเต้นครับเต้นครับ
ไปมั้ เป็นสั้นแล้วของกู
โจเจ๊ะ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 ตัว
เอาเด้อหำเด้อ เอาเด้อหำเด้อโอ้ยจะมันเย็นมีแห้งอาบน้ำกัน
อ้าว ลองหักโค
นี่อย่างซุปคือข้าวซุป
ปลาหรือว่ากุ้งกับบ่แม่นจ้ะ
เราคือ
โอ้โห
ยังยังยัง
ปลาอุ้ยเอ้ยปลาขาวหน่อย
ดี
อยู่หันเลยเด้อ มันสัมผัสจะลงหมองมันเคยลง
หาอยู่หากินพี่น้อง
บ่เข้ากับเจ้ายังบ่แล้วเนาะ เออเออเออ
เนาะ เขายังบ่เกี่ยวอีหลีติโอ้ย
ยังแหละเฮ้ย อยู่ฮะดิอยู่บ้องฮะดิกูเอาพักกูวาน
โอ้อันนี้ก็ขายนี้ก็สิขายคือกันมันบ่เป็นไปเสียขายไม่หลายชุดเนี้ย
เออ เนาะผูกอุ้ยผูก
เรื่องหน้าบ่มือบ่เบ่งสิจ่ายอ่ะ
ขายไปเห็นไหม
เป็นธาตุมันอยู่ในคู่มือนี่ไหมแน่
เออแม่งบ่มีผู้เปลี่ยน
อืมสิตัวใหญ่ๆควายก็ได้
ที่เป็นตัว
นี่ไงผู้ชกอืมแล้วส่งมือสามมือละ
ได้สองสามมือเลย
อืม
อืมอืมเผื่อแม่เพิ่นตลอดเลย
อืม
จักแม่นี่
โอ้ยแม่เลยหกเจ็ดแปดผมบอก
บอก บ่แม่นได้ผู้แม่หรือบ่ปีนี้
ยังก็ได้ตัวเดียวยังวะ
เออน่ะตัวบักใหญ่เลย อันนี้เด้ผู้หรือแม่นี่
โอ้ย
ผู้โอ้ยได้ลูกชาย
ได้แม่มันนี่
จวงสวงแท้เขา
อ๋อ
เขาคือจวงสวงจวงสวงแต่
โชว์หน่อย โชว์หน่อย
แห้งใหญ่
มันดึงเครือเนาะ
เอ อ
แห้งใหญ่
มันดึงเครือหญ้าเนาะ
ตัวบักใหญ่
เขาของสูเด้เขา
เอานะแม่ เอานะแม่ป้าสี
กูบ่เอาฝาบูดอกกูเอา
ป้าสีเล่นของใหญ่นะแม่มือนี่
ยังบ่ทันได้เห็นของใหญ่น้ำหมูอยู่
ก็เจ้าได้ผู้ละโตละได้
โอ้โห ปลาขาวได้ฝุ่นละโตนะครับปลาบู
เอาก่อนซะ จะบอกเอาของใหญ่ก่อน
ก็เจ้าได้ผู้ละโตละได้
เนาะ
โอ้โห อะไรวะ
ยังบ่เห็นแตะข่อยนี้ได้เนาะ
หัวขาดแล้วก็ยังจะไปอีกเบิ่งดูลอดตาเลยพุ่นอะเท้ามึงเบิ่งดูมันลอดตาเลยที่รัก อย่าลอดหลายแม่บ่ได้ยินได้เหรอที่รัก
ผู้หลงบ่หลงทางเนาะ
อุตส่าห์ว่าพูดนางขาวนางของอุตส่าห์ว่าม้วนเด
ปลาโทษ
้
โอ้โด้
ฮะเด
ด
เด็ดบวิดเอ้ยกูว่าสิได้เอาปลามันมันกระโดดบวิด
โดด
มันบ่ออกซ้ำบ่เท่า
มันบ่ออกมันอยู่ในกระดุงมันคือเก่า
เขาของเขาอันเด้ของมึงกระเท้างามเติบอยู่
เศรษฐีย่อมย่อมๆแล้วรุ่นนี่แหละวายเกือบยี่สิบตัว
เห็นแท้
เอารถเถา
เราอยากเลี้ยง
ชีวิตของกระเจ้ากระเจ้าขึ้นกับมันคืออีพอสิมาเลี้ยงควายสิเอ็ดหยังเด้เด้
ยังยังเขา
เด้
โดดแล้วบอกเขา
เล่นไปแล้วพาไม่ตัวนี้แล้ว
มันคือให้มันไปเขา
ไปบอกมาคามา
โอ้โดดโดด
กูน่ะมันมันตำขากระดุ้งกูหักระบบปลาใหญ่ปาน
โอ้สองสามโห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 
เออโหโดดเลยเหรอ
ได้อยู่ได้อยู่
เป็นยังได้
เป็นจังได
มาแล้วมาแล้ว
ได้มาแล้ว
โอ้
มาเลยปลาเห็นเฮาเฮาก็เห็นปลาอยู่
ดิ อืม
ขาวจ้าอยู่ฮะ
ปลาหลายขนาดแถวเอ้ยเล่นไปเล่นมาอยู่
ล้น
ปลาขอปลาครึ่งปลา
เรียนแบบเพื่อนคุกนะปล่อยไว้ให้ละ
เด็ดเฮาอักอัก
ห้องลงไปห้องเหรอกูบ่ได้กินมึงบ่ได้กินดอก
อันนี้แอบแอบอยู่หาเช้าว้าได้ปลาคอ
ปลาข้อโดดแล้วจ้า
ปลาคอไปแม่คอไปหาอีนี่เนี่ย
มาหาสีแม่
โตสับบักกล้วยนี่แหละ
โดดแม่ สีแม่ สีแม่สีแม่
บ่ได้ใหญ่ตายไปสั่งแหละ
อันเท่า มันคือบ่เข้าสี
ก็กระเดะกระดึกอยู่ปลาคอกระไดแล้วเถอะเอ้ยกูอยากไปจีบปลากี่เข่าผมก็คิดเรื่องปลากี่เข่ากูได้เด็ดมึงเอ็ดหยังฮะ
ไม่หยังป้าหยัง
อ่ามันออกเรียบร้อย
อันน่ามันได้ปลาซิวเข้าเด้เด้เท้าโอ้เรียบร้อย้จะ
โอ
เข้าพระเจ้าได้สองกระดุ้งเฮ้ยสองกระดุ้งเฮาคือมิดเท่าโอ้ยปลาซิวเข้าได้จี้แล้วหัน
มากระเจอ
ห้ามเขาที่ได้บาน
พายจะจี้กัน
กูก็ได้ตัวนึงก็ยามันกูเอาไป
กูก็ได้ตัวนึงจำกันเลยเฮาสองเสียว
โอ้ยกูไม่ได้ปลาเข้า
ฮาน่ะเสียวปลามันโดด โดดน้ำปลายไผ่กูเลยยายเอากระดุ้งลงแล้วมันโดด
ไปเข้ามึงไปไปเข้า
เอาแม่แล้วแต่มันสิไป
มันมีจักโตของลูก
มันสิไปทาง
เป็นอันเนี้ย
โอ้ปลาสวยงามตัวน้อยๆนี่ก็ได้ดิ้นว่าซั่น
ไหน ที่โต
ปลาปลาข้อใหญ่
โบ
บ้ากูไล่อีกก็น่างานนี่
เดี๋ยวพากูลงก่อนเถอะในการในกระดาษฉันพักก็เอาละถึงว่าเป็นไร
โอ้ยบ่เอาซ้ำหันสิเอาซ้ำใด โอ้ยมึงก็เบิ่งกูนั่นแหละช่วยคนงานอยู่ก็ยังสิแล่นมาไปหาแต่เข้าตัวเนาะโอ้ใช่มึง
บอกกระปิงนะปลา
เออ กระปิงหรือกระปลา
มันบอกกระปิงปิงอะเอาเด้
อันนั้นปลาปลาปลา
ปลาปลาอยู่ในหูเอา
ทันแน่
เอาตัวนึงมันยังออกตัวนึงมันก็ตั้งขึ้นแม่เท้าปลาอะไรกะ
จ่าน้อยน้อยแต่น้อยโคน้อยโค ปลาตั้งขบวนมันกระดุ้งตัวนี้มันอยู่ใต้กระดุ้งบ่
ตั้งมัน
เอ้าอ่ามัน
ปลาตั้ง
ตั้ง
ตั้งปลาปลาตั้งบ่เห็นน้องกูเลยมันน้องแงงกูก็ทำบ่เห็นเลย
นอนพักนอนนี้
เออน้องแนงกูบ่เห็นเลยมันเลย
นอนจะบ่เห็นจักโต
อากาศหนาวแล้วนอนติ โอ้
เออไปซื้อข้าวนี่แหละกิน
น้องแงงกูบ่เห็น
ขึ้นละบัดนี้ เตรียมกินข้าวพร้อม มาชมก่อน มาชมก่อน
เดี๋ยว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 
เปิดป้า
เราได้อยู่
เราได้ตัวนี้ อืมกระมงบักใหญ่พุ่นน่ะปาดสองโลอยู่บ่เลยนี่
ว่าอะไรมาสองโล
เนาะ งามน่ะเลยตัวปลาก็ได้ไส้นี้เลย มือนี่บ่มีโดดมีดาว พี่บูอยู่ข้างล่างได้นี่เนาะของพ่อเคนเอ๊ะได้นะเพิ่นอยู่
นี่ปลาบูสองตัวเฮ้ย
ใส่อยู่ใส่แล้วปลาบูฮะอืม คนละฝีมือเลยแต่ก็ว่าหากได้อยู่จ้ะ
ไปดูให้มันรอดเดี๋ยวมันเข้าไป
แต่อยากได้กินอยู่นะบ่แม่นว่าบ่ได้ดอกแต่ว่าหากโทษแต่มันบ่ได้หลายเพีย
ได้สะดุ้ง
ของแท้ ที่เหลือยังไปเก็บเข่าอยู่ยังบ่มาย่างมาเลยเห็นเข่าเลยเก็บมานำในทาง
ปลาบูใหญ่ของเรา
สวนยางเพิ่น ของไผอันนี้
ก็สาย
โอ้นี่ก็ได้ผู้บ่ได้ธรรมดาผู้เอาบัดนี้เตรียมจีได้บัดนี้ดังไฟละผู้ยังอีกสองคนยังเก็บเข่าอยู่
โอ้มันก็บ่ยากสินี่บอกตัวน้อยหรือตัวใหญ่
ระวังอะ
มันบ่ชุก
เอามาส้มด้วยของยายนี่
เป็นหยังมันสิบ่ทุก
พอละเท้าพอละกี่ไรละ
โอ้ ของภาษีก็ได้อยู่
นั่นนะ มี
โอ้ พี่
เราก็พอได้กิน
ผู้หมานนะพี่
พอได้กิน
ปลาครอบครองทองไหล
เอาเอ้ย
นี่
ครอบครองทองไหล
เออ
เอาเอาเท่าตีตะปุตุกะ ตีมันตายก่อน
น้องหล่าก็สมน้องหล่าคือก้าวเฮากะค่อยเป็นค่อยไป
ตามตำแหน่งนั่นน่ะเนาะ
เออ
ป้าครอบครัวหลาย
แม่นบอกตามตำแหน่งมันบอก
ตามตำแหน่งหันเลยเนาะ
ปลาบูเมื่อต้มสอง
ที่หนึ่งกะอาตุกแล้วเราเป็นที่หนึ่งมือนี่หาอกกระโมงใหญ่เราหาหลายลีเดอร์น่ะ
เฒ่ามันไม่ได้มานะกูบ่เฒ่า
สาวเกลือเลยได้แบบนี้ สาวเกลือเตรียมจี่แล้วแบบนี้ จี่ข้าว
อ้าวพักไฟนี่เอาไปเท้าพักลวก
จี่ปลากี่ข้าวป่า
เดี๋ยวกูไปหาไม้เขี่ยให้มึงกูเด้อ
โอ้ยนี่ดิไม่กูสะดุด
บ่หวาเท้าพี่น่ะ
ที่หนาว
ไม่เอาผิงไฟก็หนาวค่อย
พักไฟเอาลวก
ค่อยหนาว
หนาวหนาว
โอ้ยมันสิแทงตากูนี่เขานึกเขาล่ำ
พักเขา
เอามาคุย
ไหลอะไม่เขี่ยก็ได้
หนาวได้นี่เนาะ
เอาออกโอ้ยเอาออก
ไปอยู่ในน้ำ
เอาเอาครับ
เขี่ยข้างในกันนี้นะโอ้ย
โอ้ย
ไหนก็ไม่ได้แซ่บ
อืมปลาทูมาจากไหนนี่
ปลาทะเลก็มี
อืม
โอ้ยแมงวันเนาะ
แต่กระปูเมื่อกี้เนี่ยมาหามือนี่แม่สู
ว่าอย่าเฝ้าใดเจ้าของยังบ่แล้ว
พูดไปเจ้าเข่าเขามันจะหมอนี่เข่าเข่าเข่าเย็นมันเนี้ย
เข้าป่า
พาคอผู้เฒ่าพญาอีกแห้งไกล
เขาบ่ให้จูน
เออ
อยู่
อืม
จี่ปลาของแท้
เขาบ่ให้จูนปลาเขาบ่ให้
เออ มาใกล้ๆพี่
จี่ปลากินข้าวป่า
มันมีใบตองอีกบ่
จานเท่านี
อืม้สาวก็มี
สองใบ
จานมันมีสองใบคนนี้เขาใส่แม่
โอ้ยแมงวันก็จังมาจะใส่เนาะ
มันมันบ่มเป็นฟินปานไหนเฮ้ยใส่จาน
บ่มันบ่เป็นซิม
มันบ่ได้ธรรมชาติบอก
บ่
มันบ่ได้ฟิลมันบ่ได้ฟิล
อาบ่ได้ฟิวก็ใส่ออกออกสะ
อืม อ่านี่แหละ
ถ้วยนี้
เล็กใบตองมาหึเลือกจ้ำประเดก
ไปรถนะ
ใส่รสหวานเท่าไปใส่ตองนี่ใช่ใส่จานนี่หว่า
ทัก
อืมคิดแล้ววันนี้
มันยังอืมอาจารย์มาก็บ่ใส่
เมื่อมันกินข้าวอิ่มเลย
เอาเข้า
ดับฟืนดับไฟเคลียร์ขยะให้เรียบร้อยเด้อเด้อเจ้าของเถียง
เอาพื้นที่พลาสติกเอาไว้ให้กับเจ้าขาย
เออ
ขวดเลยค่ะขวดโคกเขาเอามา
โอ้ ได้กินคู่คนบัดนี้ย่างก่อนละ
ก็มองเดียวเห็นบากระได
เดี๋ยวยืมกระมองก่อนว่าเคยมองเจ้าของแล้วเนาะ
เก่ามันก็แบบมันแหล้วเนาะ
เออปลาหลายสลักกระมองน่ะเนาะทำท่าลงลงลืมลืมๆแล้ว ไปเมื่อพี่น้องวันนี้